ในพระพุทธศาสนา กรรมแปลว่า การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ได้แก่ กระทำทางกาย เรียกกายกรรม ทางวาจา เรียกวจีกรรม และทางใจ เรียกมโนกรรม ซึ่งกรรมที่เป็นการกระทำทางกาย คือทำกรรมด้วยกาย ไม่ว่าจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว กายกรรมทางดีมีสามอย่างคือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กายสุจริต หรือประพฤติชอบทางกาย ส่วนกายกรรมทางชั่วก็มีสามอย่าง คือ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กายทุจริต หรือประพฤติชั่วทางกาย ซึ่งสามอย่างหลังนี้ควรจะหลีกหนีให้ไกล เพราะถ้าหากทำลงไปแล้ว ไม่ว่าจะรวยหรือจน จะมียศถาบรรดาศักดิ์มากแค่ไหน จะยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็จะต้องชดใช้ในสิ่งที่กระทำลงไป สัมผัสสยอง กรรมเก่า ผมเป็นทีมงานของรายการรายการหนึ่งทาง YouTube เปิดช่องมาได้ระยะหนึ่งแล้ว และมีคนติดตามอยู่จำนวนหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับพวกคนดังๆ แต่ก็ไม่เรียกว่าน้อย ยอดวิวแต่ละคลิปก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ มีคนพูดถึงตามโซเชียลมีเดียต่างๆอยู่บ้าง แต่พวกเราก็พยายามหาช่องทางพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง มีอีเมลลึกลับส่งมาว่า เขาสามารถช่วยให้พวกเราเข้าไปถ่ายรายการกันได้ ในตึกร้างแห่งหนึ่ง ย่านชานเมือง ตึกนั้นเป็นที่ล่ำลือว่า ผีดุมาก ชนิดที่เรียกได้ว่า ทุกคนที่อยู่ในวงการนี้ต้องรู้จัก ไม่ว่าใครที่เข้าไป ก็ล้วนถูกหลอก จับไข้หัวโกรนกันเป็นรายๆไป จนสถานที่แห่งนั้นถูกปิดตายไปในที่สุด ซึ่งการที่พวกเราจะเข้าไปได้ ก็มีเพียงเงื่อนไขเดียว คือจะต้องช่วยตามหาชิ้นส่วนกระดูกชิ้นหนึ่งให้เจอ และนำมันกลับออกมา เมื่อได้ฟังพวกเราก็ปรึกษากันในทีมแล้วก็ตกลงกันว่า แค่ตามหากระดูกแลกกับชื่อเสียงเงินทองที่จะตามมา ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็มีแต่ได้กับได้ มันเป็นการตกลงที่คุ้มค่า ผมเลยส่งอีเมลตอบตกลงกลับไป ไม่นานนักก็มีอีเมลจากเจ้าของที่ดินคนปัจจุบันส่งตอบกลับมาเพื่อตกลงคุยรายละเอียดการถ่ายทำโดยตรง จากนั้นเขาก็ให้ผมส่งจดหมายขออนุญาตอย่างเป็นทางการไปที่บริษัท ซึ่งทำให้พวกเราประหลาดใจอย่างมากว่าเจ้าของอีเมลนั้นเป็นใครกันแน่ ก่อนจะถึงวันนั้นพวกผมก็นั่งหาข้อมูลกันโดยละเอียด จนได้รู้ว่า ตึกนี้เคยเป็นอาคารสำนักงานให้เช่า จนเมื่อราวๆยี่สิบห้าปีก่อน ในช่วงดึกมีคนร้ายจุดไฟเผาทั้งตึกจนวอดวาย มีผู้เสียชีวิตราวๆสิบคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครจับตัวคนร้ายได้ ซึ่งบางข่าวก็บอกว่า คนร้ายได้ตายในกองเพลิงไปด้วยแล้ว ในตอนแรกเจ้าของตึกคิดจะสร้างตึกนี้ขึ้นใหม่ แต่ไม่ว่าใครที่เข้าไปกลับต้องเจอดีเจอเหล่าวิญญาณตามหลอกหลอน บางรายถึงขั้นโดนหลอกจนกลายเป็นบ้าเลยก็มี ทำให้ไม่มีใครกล้ามาซื้อที่นี่ต่อ จึงได้แต่ปล่อยทิ้งร้างไปและก่อกำแพงปิดตายอย่างแน่นหนา ไม่มีใครเฉียดไกลไปบริเวณนั้นอีก มีเพียงช่วงวันครบรอบโศกนาฏกรรมที่จะจัดทำบุญให้เท่านั้น แล้ววันที่เจ้าของตึกอนุญาตให้พวกผมเข้าไปได้ คือช่วงเที่ยงคืนของวันนั้นพอดี เมื่อถึงวันนัดหมายผมกับทีมอีกสามคนซึ่งมีไว้ อาร์ม ท็อป ก็ไปยืนรอที่หน้าตึก สักพักก็มียามมาเปิดประตูให้ที่บริเวณด้านหน้า ซึ่งที่นั่นยังมีพวกของไหว้และดอกไม้ธูปเทียนอยู่เลย พวกเราจึงทำพิธีเซ่นไหว้และจุดธูปเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทาง จากนั้นจึงค่อยเข้าไปด้านใน พอผ่านกรอบประตูด้านในเข้าไป ก็เห็นว่า มันเป็นอาคารเปิดโล่งแทบไม่มีซอกมุมใดๆให้หลบซ่อน หลายๆส่วนก็หักพังลงมาหมดแล้ว มีเพียงชั้นหนึ่งถึงชั้นสามเท่านั้นที่ยังคงดูดีอยู่ พวกเราแยกกันไปเป็นสองทีมทีมละสองคน ผมที่เป็นพิธีกรอยู่กับไว้ซึ่งรับหน้าที่เป็นตากล้อง และจับฉลากได้ไปที่ชั้นสาม ซึ่งเป็นชั้นที่มีคนตายจำนวนมาก กว่าจะไปถึงก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะบันไดใกล้จะถล่มอยู่แล้ว บรรยากาศเงียบเหงาวังเวงยิ่งทำให้พวกเราใจสั่น จนผมรู้สึกว่าอากาศโดยรอบเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด แถมลมที่พัดผ่านช่องผนัง ยังให้ความรู้สึกเหมือนกับมือที่มองไม่เห็นลูบไล้ไปตามแขนขาของพวกเราอีกด้วย นี่ตอนนั้น พวกเรามีเพียงไฟฉายคาดหัวเท่านั้นที่ให้ความสว่าง เมื่อเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่ชั้นสาม ผมก็เดินนำไปโดยหันหลังเพื่อที่จะหันหน้าให้กล้อง แล้วก็บังเอิญเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มวูบไหวบริเวณหน้าต่าง แต่ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่เงาแน่ๆเพราะมันอยู่ด้านหลังของแสงไฟ มันทำให้ผมเริ่มที่จะกลัวขึ้นมา เพราะที่เคยไปถ่ายทำมาก่อนหน้านี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย แต่ด้วยสปิริตก็ทำได้เพียงข่มความกลัวเอาไว้ แล้วก้าวเดินต่อไป ระหว่างนั้นผมก็พยายามพูดไปเรื่อยๆเล่านู่นเล่านี่เพื่อลดทอนความกลัวของตัวเอง จนถึงจังหวะที่ผมหันหน้ากลับไป อยู่ๆก็มีเส้นผมห้อยลงมาจากด้านบน ยาวจนเกือบถึงกลางห้อง และขยับไหวไปมาเบาๆร่างของผมแข็งทื่อสายตาเลื่อนขึ้นไปมองโดยอัตโนมัติ ทำให้ผมเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่มีสีแดงดุจเลือดจ้องมองกลับมา ร่างของมันกอดอยู่บนเพดานเหมือนจิ้งจก แขนขาทั้งสี่กางยืดยาวผิดมนุษย์จนดูผิดรูปผิดร่าง เมื่อไว้เห็นผมมีท่าทีแปลกไปเขาก็สะกิดถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ตอบกลับไป ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมา มันเหมือนกับเสียงของล้มโครมลงมาเสียงดังมาก พอพวกเราหันไปมองยังต้นเสียงนั้น ก็เห็นชุดโต๊ะเก้าอี้ที่ยังตั้งดีอยู่ในตอนแรกล้มระเนระนาดกระจัดกระจายไม่เป็นทิศเป็นทาง ทั้งยังมีเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังผ่านไป ผมรวบรวมความกล้ามุ่งตรงไปยังจุดเกิดเหตุและลากไว้ให้เดินตามไปด้วย ระหว่างที่เดินไปผมก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่กำลังจ้องมองมาจากด้านหลัง แต่พอหันไปมอง ที่ตรงนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย มันทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว แข้งขาหมดเรี่ยวแรง จนเกือบจะทรุดลงไปกองกับพื้น ผมหันกลับแล้วเดินต่อ จนไปถึงจุดที่โต๊ะล้มลง แล้วผมก็ได้เห็นสิ่งที่ผมต้องการ มันไม่ใช่ผี แต่เป็นชิ้นส่วนกระดูกชิ้นหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่ราวๆฝ่ามือ จึงก้มลงไปหยิบขึ้นมาดู แล้วทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงนั้นเสียดแทงแก้วหูจนปวดไปหมด มันทำให้สมองของผมคล้ายกับช็อตไปชั่วขณะ จนภาพที่อยู่ตรงหน้าดับไปเหมือนกับโดนปิดไฟ พอมารู้ตัวอีกทีก็เห็นว่า มีร่างร่างหนึ่งกดทับผมไว้แน่นจนหายใจไม่ออก ผมพยายามดิ้นสุดแรงแต่ก็สะบัดตัวออกมาไม่ได้ จึงหันหลังไปหาไว้เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนเขาจะมองไม่เห็นผม ไม่ว่าผมจะแหกปากร้องยังไง เขาก็หันมองซ้ายทีขวาทีเหมือนกับกำลังหาผมอยู่ว่าผมหายไปไหน สักพัก เสียงหัวเราะที่สาสมแก่ใจก็ดังมาจากด้านหลัง พอผมหันหน้าไปมองก็เห็นซากศพจำนวนมากกำลังพยายามใช้สองมือสองขาคลานเข้ามา มือคู่หนึ่งจับขาของผมไว้จนผมล้มลง แล้วพวกมันก็เข้ามารุมจับร่างของผมเอาไว้ เล็บของมันจิกลงบนผิวเนื้อของผมจนแสบไปหมด ในขณะเดียวกัน ผมก็เห็นร่างของพวกมันชักดิ้นชักงอเหมือนกับกำลังทรมานจากเปลวเพลิงที่แผดเผา ดวงตาของพวกมันที่จ้องมองมาที่ผมเต็มเปี่ยมไปด้วยความเครียดแค้นชิงชัง ผมพยายามกระชากเท้าออกมาจากมือของมัน ผิวหนังที่หลอมละลายและเส้นเอ็นที่ฉีกขาดทำให้มือข้างหนึ่งของพวกมันติดมากับเท้าของผม จะสะบัดยังไงก็ไม่หลุด ในขณะที่พวกมันเข้ามารุมถึงแขนขาของผมก็ถูกดึงไปคนละทิศคนละทาง เหมือนกับมันจะฉีกร่างของผมออกให้ได้ ในตอนนั้นผมได้แต่ภาวนาว่า ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ฝันไป แต่ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมันช่างสมจริงเหลือเกิน สติของผมเริ่มหลุดลอยไปเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่ง แล้วเหตุการณ์ในอดีตก็ไล่เรียงขึ้นมาเป็นฉากๆผมมองเห็นโลกอีกโลกหนึ่งผ่านสายตาของคนคนหนึ่ง มันเป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับผมเคยมาสถานที่แห่งนี้มาก่อน แล้วภาพมันก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น ความทรงจำของผมเริ่มกลับคืนมา ดวงตาคู่นี้ที่ผมกำลังมองอยู่ แท้จริงแล้วมันเป็นดวงตาของผมเอง ผมเห็นตัวเองที่กำลังโกรธแค้นเนื่องจากถูกใส่ร้ายและถูกไล่ออกจากงานอย่างไม่เป็นธรรม ทำให้ผมตัดสินใจเผาตึกนั้นเพื่อล้างแค้นเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานจอมเสแสร้งให้ตายตกไปตามกัน พร้อมๆกันกับผม ตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่า ดวงวิญญาณที่ยังติดอยู่ในตึกนี้คือพวกเขาที่ยังมีบ่วงความแค้นยึดติดเอาไว้ ส่วนตัวผมเองอาจเพราะยังมีบุญอยู่บ้าง ประกอบกับตายไปโดยได้ล้างแค้นและไม่มีอะไรติดค้างในใจอีก จึงได้กลับเข้าสู่ห้วงวัฏสงสาร เวียนว่ายตายเกิดอย่างที่ควรจะเป็น วิญญาณร้ายตนหนึ่งเข้ามาบอกกับผมว่าเขาเป็นน้องชายของเจ้าของตึกคนปัจจุบัน วิญญาณตนนี้ตามหาผมมาโดยตลอด กว่าจะหาตัวเจอ ก็เป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะพอดี ที่พี่ชายของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็อายุมากแล้ว ได้จ้างหมอผีมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณประทับทรงเพื่อพูดคุย วิญญาณน้องชายจึงบอกพี่ชายผ่านหมอผี ให้หาทางพาผมมาที่ตึกนี้เพื่อจะได้สะสางความแค้นนี้เสียที ถึงแม้ตอนนั้นผมจะเห็นใบหน้าที่เครียดแค้นชิงชังของพวกเขา แต่ผมกลับรู้สึกสงบใจอย่างบอกไม่ถูก บางทีอาจเกิดมาจากความสงสารก็ได้ เพราะคนที่ต้องเป็นทุกข์ที่สุดก็คงเป็นพวกเขาที่ยังยึดติดไม่ยอมปล่อยวางจนไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ แล้วถ้าพวกเขาฆ่าผม บาปก็จะยิ่งทบทวีจนอาจไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้อีก ต้องวนเวียนแบบนี้ไปตลอดกาล แต่จะว่าพวกเขาก็ไม่ได้ เพราะผมในอดีตชาติเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นเอง ผมหลับตาลงพยายามสวดมนต์ระลึกถึงบุญต่างๆที่เคยทำมาตลอดชีวิตนี้ หวังว่ามันจะช่วยป้องกันผมจากผลกรรมนี้ได้ สุดท้ายแรงกดทับนั้นก็หายไป พร้อมๆกับสิ่งที่บดบังขวางกันก็หายไปด้วย ไว้จึงมองเห็นผมนอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้น ก็เลยรีบเข้ามาช่วย แล้วบอกว่าเขาเองสามารถถ่ายภาพและวิดีโอติดวิญญาณได้ เพื่อนอีกสองคนที่แยกไปก็ส่งข้อความมาบอกเช่นเดียวกัน อีกทั้งในตอนนั้นผมก็เจอกับเศษกระดูกแล้ว จึงถือว่าภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อย หลังจากออกมาจากที่นั่นและกลับมาที่สตูดิโอเล็กๆในบ้านของผมเพื่อจะตัดต่อวิดีโอ ผมในฐานะหัวหน้ากลุ่มและผู้ก่อตั้ง ก็ตัดสินใจที่จะลบคลิปและภาพเหล่านั้นทิ้งไป เนื่องจากความสำนึกผิดของบาปกรรมที่ได้ทำลงไปในอดีต โดยบอกกล่าวกับคนอื่นๆให้เข้าใจ ซึ่งพวกเขาก็เข้าใจดีจึงไม่มีใครคัดค้าน หลังจากนั้นผมก็นัดเจ้าของตึกแล้วส่งมอบเศษกระดูกชิ้นนั้นให้ ซึ่งผมคาดเดาเอาเองว่า น่าจะเป็นกระดูกน้องชายของเขานั่นแหละ เมื่อผมได้พบกับชายชราเจ้าของตึก เขาดูแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นผมรอดออกมาได้ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทั้งยังอวยพรให้หน้าที่การงานของผมประสบความสำเร็จ หลังจากวันนั้นผมก็พยายามทำบุญอยู่บ่อยๆ คิดในสิ่งที่ดี ประพฤติตัวดีอยู่เสมอ เพื่อสั่งสมผลบุญไว้เป็นทุนปกป้อง ไม่ให้กรรมจากอดีตชาติเขามาเล่นงานผมได้ หรืออย่างน้อยก็ให้มันช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ผมแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนหนึ่งไปให้กับเหล่าวิญญาณในตึกร้างด้วย โดยหวังว่าพวกเขาจะได้รับผลบุญ ปล่อยวางความแค้นทั้งหมดและให้อภัยผม จะได้เป็นอิสระจากบ่วงกรรมเสียที หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง